ไมเคิล how do
How do?
<laughs>
What we started.
สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะพี่น้องจ๋า วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์สีแดง แต่อีฉันเป็นสีเหลืองจ้า <laughs> ที่ใส่ที่คาดผมนี่เนาะผู้เจ้าไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่แฟชั่นหรืออะไร เพราะว่าไฟมีผมเล็กนะเขาเรียกว่าไรผมเยอะ แล้วมันจะฟูมากด้านหน้านี่จ้ะใส่ก็เลยต้องใส่ที่คาดผมไว้ มันก็ถือว่า โอ้โอเค ปกปิดได้นะนะพี่น้องเนาะเอาละวันนี้วันอาทิตย์ชายใส่สีเหลืองไม่ใช่สีแดงเนาะอ่าก็จะถ่ายกิจกรรมที่เราทำให้ดูนั่นแหละจ้ะไม่มีอะไรมาก เพราะว่าทำอะไรก็ถ่ายอันนั้นละให้ดูไม่ได้มีคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรนะพี่น้องนะของสำหรับทรายนะสำหรับของทรายจ้ะช่วงไปทำงานตอนนี้ทำงานปกติทรายขอสามวันทีนี้ที่ทำงานยุ่งก็ขอให้ทำเพิ่มอีกเป็นวันอังโอวันศุกร์อีกก็เป็นสี่วันนะคะสี่วันต่อสัปดาห์ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับทรายแล้วมันกลับบ้านมาไม่ได้กลับค่ำนะคะบ่ายสองครึ่งแต่ว่าอีฉันก็เหนื่อยก็ไม่มีเวลามาตัดวิดีโอเลยนะพี่น้อง <laughs> ไม่มีวิดีโออะไรเอาละก็เอากิจกรรมของเรามาฝากเนาะพี่น้องจ๋าวันนี้พาน้องเมลีไปสอบที่นางเรียนคาราเต้นั่นแหละจ้ะนางเรียนเพิ่งได้ประมาณเดือนหนึ่งได้ไหมเมลีมันได้ไหม
Uh, maybe two.
เหรอนั่นแหละแต่ว่าคือเวลาเขาจะลงสอบก็จะต้องลงสอบพิเศษอีกนะนะจ๊ะเขาจึงในในการที่จะสอบก็ก็จะมีโปรแกรมว่ามีอาทิตย์นี้มีสอบคือใครจะลงสอบบ้างสินะพ่อไมค์เขาก็เลยลงสอบให้น้องเมลีพี่น้องจ๋ายี่สิบห้าปอนด์ของการสอบต่อหนึ่งครั้งนะไม่รู้ว่าต่อไปเท่าไหร่เนาะแต่ว่าตอนนี้คือเขาจะมีโปรแกรมขึ้นมาให้เลยนะนะพ่อไมค์เขาอยากให้น้องเมลีสอบดูแต่ไม่เป็นไรในไม่ไม่ซีเรียสในเรื่องว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่านจากคาราเต้มันจะมีสายที่ว่าเขาเรียกว่าสายขาวเนาะเริ่มแรกสายต่อไปไม่รู้อะไรอะไร แต่ว่าสายสุดท้ายที่ที่ได้ก็คือสายสีดำใช่ไหมพี่น้องนั่นแหละเนาะถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายให้ดู วันนี้กำลังไปจะเพราะที่เรียนอยู่ห่างจากบ้านทรายก็ขับรถประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีที่เมืองจอยอยู่นะนะจ๊ะสวัสดีค่ะนายลูก
สวัสดีค่ะ
พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เออวันนี้เขามี car boot sale ได้ไหมคุณเออ Sunday car boot sale
Oh, is that where they're all going?
ก็คือข้างในขวามือนี้เขาจะตรงที่จอยมาขายของตรงนี้จ้ะขวามือนี้ที่เลี้ยวขวาตรงนี้นี่นี่เขาจะมี car boot sale ตรงที่รถกำลังออกมาตรงนี้จ้ะนี่ส่วนใหญ่แถวทางอังกฤษเนาะค่ะพี่น้องคะก็จะเป็นพื้นที่แบบว่าเป็นไร่เป็นสวนมากกว่าเนาะค่ะเป็นไร่เป็นนานะนะจ๊ะเนาะ อันนี้เมืองทัดคัสเตอร์เลยพี่น้องทัดคัสเตอร์ มีโรงเบียร์เยอะจ้ะเมืองนี้ เดินไปนี่ได้กลิ่นเบียร์หอมขนาด นั่นรถบัสไปยอร์กไม่นี้ไปสกาบรา Turn right here ไหมคะ Well done Mary เดินดีๆ Stand up Stand up Yes Smiling เมลี่ผ่านแล้วได้สายแดงเยี่ยม โอเค นี่ สายขาวเนาะถ้าผ่านก็จะเป็นขาว ขาวเหลือง ต่อไปก็ขาวแดง แล้วก็สีแดง แล้วเมรีจากขาวมาเป็นแดงเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นอันนั้นจากแดงแล้วก็ แดงขาวพอต่อไปเมรี แล้วก็แดง yellow คือแดงเหลือง หรือไม่ก็ข้ามมาเป็นสีเหลืองเลยถ้าเก่ง นั้นเมรีจากขาว แล้วก็ข้ามมาเป็นแดงเลย เก่ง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  Well done Mary <laughs> You very proud with her Michael?
Yeah.
Yeah, mommy very proud with you, darling.
She
อืม เก่ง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 เมรี can
You on the floor.
Yeah เมรี kicking เก่งมาก ๆ เลยพี่น้องค่ะ <laughs> ข้ามสายแบบว่าที่เป็นอ่าลายได้เลย
You don't want to qualify with a brown
มันจะมีขาวขาวอย่างเราขาวเหลืองขาวแดงเนาะแล้วไปแล้วก็แดงเมรีข้ามจากขาวไปเป็นแดงเลยเก่งมากเลย เพราะว่าเป็นแบบว่าธรรมชาตินะคะ หมายถึงว่าเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือเห่านะหมายถึงว่าธรรมชาติของการคิกของการไอเตะนะจ๊ะขากลับแล้วค่ะพี่น้องคะกลับอีกทางหนึ่งเนาะผ่านหมู่บ้านนี้ทรายถ่ายให้ดูหมู่บ้านนี้ชื่อบอสตันสปาค่ะบอสตันสปานี่ใหญ่มากๆนะพี่น้อง จะเป็นเมืองก็ได้หรอกทรายว่าเพราะใหญ่มากทรายไม่ชอบมาทางนี้จ้ะมากับน้องเมลี เพราะว่าแบบรถจอดรถเยอะมากจอดตามถนนเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องซิกแซกซิกแซกเวลาขับ เวลาขี่จ้ะหมู่บ้านนี้ Well done Mary เดินดีๆ Stand up
No, show it to the camera.
Stand up.
Two shoulders.
Yes. โชว์เอาเอาขึ้นมาเมลี ไม่ สมัยนี้เมลี่ผ่านแล้วได้สายแดงเยี่ยม โอเค
Well, you shouldn't be looking in there.
Well done Mary. <laughs> You very proud with her, Michael?
Yeah.
Yeah, mommy very proud with you, darling.
Should be
อืมเก่ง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 เมลี่ can
You on the floor.
Yeah, เมลี่ kicking เก่งมาก ๆ เลยพี่น้องค่ะ <laughs> ข้ามสายแบบว่าที่เป็นอ่าลายได้เลย
You don't want to qualify with a brown foot.
มันจะมีขาวขาวอย่างเราขาวเหลืองขาวแดงเนาะแล้วไปแล้วก็แดงเมรีข้ามจากขาวไปเป็นแดงเลยเก่งมากเลย เพราะว่าเป็นแบบว่าธรรมชาตินะคะ หมายถึงว่าเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือเห่านะหมายถึงว่าธรรมชาติของการคิกของการไอเตะนะจ๊ะขากลับแล้วค่ะพี่น้องคะกลับอีกทางหนึ่งเนาะผ่านหมู่บ้านนี้ทรายถ่ายให้ดูหมู่บ้านนี้ชื่อบอสตันสปาค่ะบอสตันสปานี่ใหญ่มากๆแล้วพี่น้อง จะเป็นเมืองก็ได้หรอกทรายว่าเพราะใหญ่มากทรายไม่ชอบมาทางนี้จ้ะมากับน้องเมลี เพราะว่าแบบรถจอดรถเยอะมากจอดตามถนนเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องซิกแซกซิกแซกเวลาขับ เวลาขี่จ้ะหมู่บ้านนี้ ช่วงนี้ที่ฟาร์มแต่ละฟาร์มก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ คือเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็จะต่อด้วยการปลูกเนาะค่ะ ปลูกต่อไปเลย เหมือนที่ทรายพูดสู่ฟังเนี่ยแหละว่าสักประมาณเก้าเดือนสิบเดือนถึงได้เกี่ยวจ้ะนุ่นจักรยานไว้ดิ เยอะเลยถึงทางนู้น วันนี้อากาศดีเขาก็ปั่นจักรยานกัน ทางถนนฝั่งนู้นก็จะเป็นทางปั่นจักรยานที่ทรายพาน้องเมลีมาตอนนั้นจ้ะมาชมดอกไม้ป่าข้างทาง
I've got my belt!
Hey?
I got my red belt.
Oh, is that what you... Oh, yes.
มาถึงก็เอามาอวดย่าเลย คุณย่า รออยู่นี่
Oh, so have you got a red one now?
ย่าคนเยอะค่ะ
Yeah.
เพราะว่าย่าไม่มีเก้าอี้นั่งหรอกวันนี้ชายยังได้ยืนเลยเนาะไม่ดีเนาะเยอะมากๆเลยตอนสอบ
Mm, eight, nine, My belt is gonna be so big.
พี่น้องทำกับข้าวทีนี้รีบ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 มันสายแล้ว มาถึงนี่เที่ยงครึ่ง จอยให้อันนั้นมาจากข้าวโพดข้าวโพดโพดจอยปลูกเองจ้ะเดี๋ยวจะต้มข้าวโพดกินทำกับข้าวก่อนซี่อันนั้นซี่ฟักงามงามแล้วก็ให้อะไรนะแตงแตงที่จอยปลูกจ้ะนี่ เพราะว่าไปจอดรถบ้านจอย ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยแวะจอยแป๊บเดียวเพราะว่ารีบมาเดี๋ยวย่าจะหิวข้าวนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเราว่าเราจะกลับสักประมาณเที่ยง แต่ว่ามันมันประมาณเที่ยงครึ่งเสร็จก่อนจะมาถึงบ้านไหมเที่ยงครึ่งถ้างั้นก็คือถ้ากลัวคุณย่าหิวก็ต้องแต่งพาข้าวไว้เนาะหมายถึงว่า แต่นี่ไม่ได้แต่งไว้จ้ะคือรอกินพร้อมกันใช่จะทำไก่ ไก่ผัดอันนั้นจ้ะ Indian curry เขาเรียก ของอินเดีย ทิกคามัสซาลาจ้ะ บ้านนี้ชอบกินทิกคามัสซาลาแล้วก็หุงข้าวหุงอุ้ยหุงไว้ลืมปิด หุงข้าวไว้เรียบร้อยนี่แหละจ้ะนี่เอิ้นทิกคามัสซาลาบ้านนี้ชอบกินพี่น้องจ้ะคุณย่าก็กินเป็น ต้องทำชิ้นเล็กๆจ้ะปกติเขาก็จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยเนาะแต่ว่าให้คุณย่าตักกินแบบไม่ไม่ต้องอันนั้นจ้ะ เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ส้อม มันใช้มีดอย่างเดียวนะจ๊ะ มันต้องเป็นชิ้นเล็กโอ้มันใช้ใช้ช้อนอย่างเดียวเออไม่ใช่แบบว่าอาหารไอ อาหารฝรั่งเนาะอาหารฝรั่งต้องมีไอมีดปาดด้วยนะนะจ๊ะอันนี้อาหาร แบบราดข้าวต้องทำชิ้นเล็กๆให้คุณย่านะคะทุกคนขา ทำง่ายง่ายพี่น้องจ๋าแต่ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนเดี๋ยวมันกระเด็นใส่เสื้อใส่ไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อเลยจ้ะ เอาอันนี้ผัดเอาไก่ผัด กับน้ำมันเฉยๆจ้ะ ผัดให้มัน สักหน่อย นี่จ้ะมันจะเป็นแบบนี้เครื่องของเขาก็เอาใส่เลย ผัดต่อไปสักประมาณ สิบสักสิบสิบห้านาทีจ้ะ เคี่ยวนะจ้ะ
น้ำลาย
น้ำลายไหลเขาเรียกลูก
น้ำลายไหลค่ะ
ภาษาอังกฤษคืออะไรลูก
My mouth is watering.
เออน้ำลายไหลแล้วเมลีว่าเอาไป ยำยำเมลีก็ชอบเอาจานโอ้เรียกคุณย่ามานะคะ
Grandma! Dinner time!
ไปทีนี้
ขอบคุณครับ darling. What are you saying, Grandma?
Your um, what's it's been
อันนี้ของคุณย่าจ้ะนี่แหละอาหารจานด่วนอร่อยอร่อย
been done.
พ่อกินกับข้าวก็ได้กินกับอ่าเฟรนช์ฟรายก็ได้ได้กินกับขนมปังแต่อันนี้กินกับข้าวมั่ม
No,
Welcome.
I didn't put them on there because I don't know how to do it.
No no นี่ก็คือของทรายทรายจะตำอันนั้นด้วยจ้ะของทรายทรายจะตำแตงก่อนทรายจะกินทีหลังเพื่อนพี่น้องนี่แหละ
Grandma, smile.
<laughs> คุณย่ากินช้อนไม่เป็นเลยพี่น้องเห็นไหม ยังกินข้าวกินอะไรก็ช่างจะเป็นส้อมจ้ะ แล้วก็ถือมีดใช่ไหมล่ะมีดมีดทานข้าวนะ knife นั่นนะ knife and fork แต่เราเห็นไหมเพื่อนก็เลยมาถือช้อนเฉยๆนะพี่น้องไม่ได้มาตักกินนะ <laughs> นี่แหละคือผู้เฒ่าเนาะค่ะ ผู้เฒ่าอังกฤษ คือบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮาก็จะกินแบบมีดบ่ได้เนาะก็จะกินช้อนอย่างเดียวจังซี่นะจ๊ะ คือแต่เพิ่นกินเป็นจ้ะตัวนี้นะเพราะว่าอาหารอินเดียมันคู่กับคนอังกฤษมานานน่ะนะจ้ะเพราะว่า ก็เหมือนตามที่เรารู้นั่นแหละแซ่บบ่ไมเคิล
แซ่บครับ
โอเคนั่นแหละจ้ะเสร็จแล้วอาหารเที่ยง แต่ก็จะไป
And they all went to bed and
ตำอันนั้นตำแตงกิน bye bye เมเม
Bye bye.